แก้มน้องแดงนั่นเองกระซบกระซบนะคะ ไม่ซบค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลัง อยู่ในโซนของเมืองแน่ๆ เพราะว่าตึกสูงเยอะมาก
โอ้ชอบต้นไม้ที่นี่มาก
จริงพี่ แล้วคือเราสังเกตว่าบ้านเมืองเขาจะดูเป็นสีเดียวๆกันก็เลย อยากรู้จริงๆค่ะว่า เขาออกกฎห้ามแบบสีสันฉูดฉาดหรือเปล่า นี่คือ breakfast
ก็ยังกินต่อไป Strawberry is my breakfast.
อย่าง
Thanks for the food support.
ยา
ขอบคุณแฟนๆนะคะ
แบบว่าผลไม้สดมาก
จริง คือนอกจากบ้านเมืองจะสวยแล้ว ผลไม้ยังสดลูกใหญ่
คือเขาไปเก็บเองเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
พาความหนาวไปเก็บเหรอ ดูแลตัวเองห้ามป่วย
Don't be sick นะ
หนูอยากไปสวนสัตว์เนี่ย
ใช่ Children Park Children Park
อยากไปดูแพนด้า
แดงเนาะ หน้าแดงอาจจะเขิน ก็อย่างนี้แหละเขินหนู อุ้ยตรงนี้ไหว้พระได้เลยเหรอ
คนเขามั่นใจ เขินจังเลยค่ะเขินจังเลยค่ะ
ก่อนดิ
คือ
I've loved you forever in lifetimes before.
ไม่เอา
And I promise you never will you hurt anymore. I give you my word, I give you my heart. This is a battle we won. And with this vow, forever has now begun. Just close your eyes, each loving day, each loving day, this feeling won't go away. No, till the day my life is through. This I promise you. This I promise you. Over and over I fall.
ได้ไหนนะ
พักไหมคะ เรียบร้อย ไปหรือเปล่า มันไม่หก มันไม่ดู
เอาเป๊ปซี่ลงด้วยเลย เป๊ปซี่
ขอบคุณครับ มันไม่หกอ่ะ อ่ะ โจ๊ก
อยู่ร้านอาหารค่ะอยู่ จบ
ก็เห็นคนนั้นตั้งอยู่ตรงนี้ไอพี่ดาก็ของใคร ของใคร ใช่ไหมหรือเปล่า
คือหนูงงคือหนูจำไม่ได้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ถือมาสวยเลย ไปกินกันเลย
ไปกินกันลูก
I will take you in my arms and hold you right where you, right where you belong. Till the day my life is through. This I promise you, babe.
เมืองนี้ค่ะเป็นเมืองนอนเร็วนะคะ ก็คือทุกคน จะหลับไหล ตลาดกลางคืนก็จะ
ปิดเร็ว
ไม่ได้แบบว่าเหมือนโต้รุ่งอย่างนี้
No.
ค่ะ
แล้วนี่
หน้าหนาวแต่อันนี้น่ารัก
หนูใส่ sound effect ให้
กลายเป็นเป็ดแล้วเหรอ
ไปดูกันเลย
ค่ะ
เป็ดตัวใหญ่มากคือตอนแรกฉันรู้ว่าเราต้องเดิน
เอางี้นะเป็ดตัวใหญ่มากจริง
Ooh, I promise you.
อุ้ยรถอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรมันไปแป๊บ
อุ้ยรถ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 
รถขยะ
เลย เออพี่ตักอินเดียติดตลก
จังหวะตก
อาจารย์อาจารย์